สวัสดีครับ ดองของเล่นกลับมาอีกแล้วกับ vakit Cyber Formula นะครับ จริงๆเรามีห้าคันที่ตามมาได้นะ แล้วก็ประกอบแล้วคันหนึ่งนะครับ ก็มาจากการประมูลทั้งนั้นเลยนะฮะ Made in Japan นะครับ เอ่อ ไอตัวนี้ชื่อว่า อ่านว่าอะไร ไอซึอาร์ค หรือว่า ISHUZARK ต้องไปหามาอีกทีหนึ่งว่าชื่ออะไร โอเค อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้างกล่องอีกทีหนึ่ง ก็สามารถเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับ อันนี้เพื่อเร่งความเร็วก็จะเปิดเทอร์โบขึ้นมานั่นเองนะจ๊ะ อย่างเท่ ด้านข้าง แล้วก็ด้านข้างไป ศูนย์สาม ประกอบกันเถอะ อยากประกอบก็เลยต้องทำคลิปนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน มีทั้งหมด หนึ่งและสอง และสามและสี่และห้า ประมาณห้าแผงนะครับต้องสร้างแรงบันดาลใจกันหน่อย เพราะว่าไม่ได้ต่ออะไรมานานแล้ว ต่อแต่อันน้อยๆนิดๆของบล็อกกี้ บล็อกกี้ต้องกลับไปสมัยวัยเด็กประถม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีของตัวถังรถนะสวยดีสีขาว อืม มันก็นานแล้วอะ สองพันสิบใช่ โอ้ ไม่ใช่ สองพันยี่สิบ เมกะเฮาส์ สองพันยี่สิบ นะครับ ห้าปีแล้ว อันนี้ก็เป็น คนขับ ซึ่งไม่มีคนขับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น พวกข้างตัวรถนะฮะ นี่ก็เป็นกระจกใส อันนี้ก็เป็นพวกปีก โอ้ดิ สวยมาก สวยจัด สวยจัดจัดนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอดี้ช่วงล่างนั่นเอง ก็ถ่ายได้แล้วก็ไม่มีเฟืองเหมือนตอนเด็กๆนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ อืม มีความแปะยากนิดนึง แต่ก็จะ พยายามแปะให้ตรง จ้ะ มีอะไรอีก อ่า นี่คู่มือนะครับ ใหญ่กว่าไอตัวเขียวอะ ถ้าจะไม่รู้ดี เห็นไหม ใหญ่เบิ่ม อันดับหนึ่งก็คือปัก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 มางี้ปัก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  โอเค ค่อยๆไปกันนะครับ อืม ตั้งดีๆให้หน่อย อ่า โอเค อาจจะมองเห็นไม่ชัด เพราะว่าผมก็ต้องอยู่ใกล้โต๊ะนะ ใช้มือถือถ่ายก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นก็คือ ตัวถังรถ วับอ่ะตัวถังรถอยู่นี่ จะตั้งยังไง อ่าดิจิมอน มากั้นไว้ให้หน่อย พอกั้นปุ๊บก็เป็นแบบนี้ อ่ะ เออเดี๋ยวนะครับ สติกเกอร์ไปตรงโน้น เอ้ยใจเย็นดิ ปึ๊บเขาให้ตัดอันนี้ก่อน อ่าแล้วล้มโดนอ้ายล้มจริงก็ ไม่เรื่องหรือวะอ่านะครับ ไปเรื่อยๆ ชีวิต วันหยุด นานๆจะได้หยุดสองวันนี่มันเหนื่อยนะทำงานหกวันเนี่ย เอ้ย ตัดมาแล้ว ตัวถังอ่ะ ก็คือตัวถังปุ๊บตัวถังมาถึงก็คือให้อยู่ตรง นี้ ใส่หนึ่งตรงนี้นะครับเนี่ยเขาให้ ยัดตรงนี้ก็เลยนี่งี้ เปิดเขาให้ เข้าได้ป่ะเพื่อน อืมโอเค เข้าได้จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ มันจะอ๋อ เนี่ย เดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็หัก อืม เหมือนจะได้แค่นี้เหรอ ไม่เป็นไรคาไว้ก่อน ประมาณนี้ อ้าว อ๋อนี่ ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สองก็คือเอา ตัวถัง อะไรวะ ใสเหรอ อ่า อันนี้ ก็คือสีใส มาจ็อกนี่เอง มาจ็อก มาจ็อก อือฮึ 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 อ่า แบบนี้ นี่แปลว่าสอง อ่า เรียบร้อย อือฮึ สองแบบนี้นะครับ แล้วก็ แต่ว่านี้ไม่ลงจริงใช่ไหม คำถาม ก็คือเท่านี้ พยายามกดแบบหนึ่ง กดมากกว่าหักไง ไม่เป็นไร อ่ะ ตามนี้ไปก่อน นี่นะฮะ แล้วก็สามก็คือไอตัวข้างรถ เบอร์อะไร เบอร์ เบอร์อะไร เบอร์อะไรไม่บอก เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง อ๋อ งั้นเอาเบอร์หนึ่งก่อน โอ้ my god โอเค เบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ ประกบแบบนี้ ใช่หรือไม่ ใช่ อ่า แบบนี้ คือมันมีขั้นตอนบอกนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือสี่ เอาเบอร์สอง เป็นขั้นตอนที่สี่นะ ต้องดูดีๆ เพราะว่า มันกึบไปแล้วมันจะเอาออกลำบาก โอเค อืม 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 แบบนี้ครับ สี่และห้าก็คือเอา โครงรถ จัดมาเลย อย่าเพิ่งคว่ำดิ เฮ้ย อืม โอเค อ๋อ ลืมตัดข้างหน้า ปึ๊บ จบตรงนี้ โครงรถครอบนะฮะ แบบนี้ อือฮึ อืม นี่ จบปึ้ง โอเค แล้วไงต่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ มันต้อง อือฮึ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีห้าเสร็จแล้วก็จะเป็นหก หกก็คือไอตัวข้างหลังนั้น ก็คืออันนี้ นี่ เรียบร้อย ข้างหลัง บวกตรงนี้ เปิดเข้าให้ อืม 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 หนาวเหรอ อืม นะครับ ได้แล้ว อันนี้คือบวกข้างหลังแบบนี้ แต่ว่าล้อมันไม่ฟรีเท่าไหร่ โอเค ต่อมา <coughs> เออ เขายังไม่ได้พูดถึงสติกเกอร์เลย สติกเกอร์น่าจะไปติดทีหลังนะ ต่อมาจะเป็น ไอพ่นนะครับ อ๋อ ไอพ่นไปติดทีหลัง อ๋อ อันนี้เป็นอันนี้เบอร์ห้า เบอร์สี่กับเบอร์ห้านะครับ อันหนึ่งก็คือใส่นี้ก่อน ใส่กระจก อืม กระจกอันเดียวถ้วนเนี่ย เห็นไหม อันเดียวถ้วน เก็บได้ เก็บได้ อันเดียวถ้วน ก็จะเป็น ปักใส่ตรงนี้ อือฮึ โอเค แบบนี้ แบบนี้ป่าวะ แบบนี้แหละ นี่คือหนึ่ง แล้วก็สอง สองคือกระจก อีกอันนึงเหรอ เออ อยู่ไหน หนึ่งและสอง เออ สองอยู่ไหนวะ เนี่ย สองอันเนี้ย เอ๊ะ หายเหรอ อืม หาก่อน ไว้ไหนวะ อืม เออว่ะ อยู่ไหนไหน เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คกันนะเพื่อน ทุกคน อืม อ๋อ ไม่ใช่นะ ผิดอัน ก็คือไอ้สองนี่ สามห้า โอเค อยู่ในสามห้า ก็คืออันนี้ อ๋อ นี้ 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 อันนี้นะครับ ส่วนนี้หมดแล้ว เอ้ย หลับแป๊บ สามห้า ก็คือสีม่วงๆนี้นะ ฟึบ ฟึบเขาให้ อ่ะ เรียบร้อย สามห้า นะครับ ปิดตัวข้างหน้านี้ อือฮึ อืม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ เหมือนจะเท่ ก็เท่นั่นแหละ นะครับ แล้วก็เอา อีข้างๆเนี่ยมีสี่กับห้า สี่อยู่ตรงนี้ นะจ๊ะไปใส่อีกข้าง ปึ๊บ เดี๋ยวใส่สี่กัน อืม สี่ไปก่อนนะครับ ก็คือสี่อยู่ตรงนี้ อืม อ่ะ แบบนี้ นั่นเอง สงสัยต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะ ดูยากมากเลย โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใจเย็น มีใคร ชอบเรื่องอสิรดะบ้างนะฮะ โอเค ชึ่งนี่นะเป็นแบบนี้ อ่า ต่อมา ก็คือข้างหลังนี้ สาม สาม บี ก็คือใส่สามสี่ อันไหนวะ อันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้ ใช่หรือไม่ ใช่ครับ สามสี่ เอาสี่ก่อน สามสี่นะครับ สามสี่ให้บวกตรงนี้ ก็คือปึกไปเลย อ่า แบบนี้ หมวก ยังเอา แล้วก็สามห้า สามห้า สามห้า ช่วงนี้บล็อกกีกับของเล่นจีนก็ออกรัวๆเลยนะ แต่ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดจะซื้อของไอ้โนอา นี่เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ มีอะไรแตกต่างกันไหม อืม ฟึบ อ๋อ อันนี้ไม่ลง เดี๋ยวเอาออกใหม่ครับ อือฮึ อ่า ต้องแบบนี้ เราจะเสมอกันแล้วข้างหลัง ใช่หรือไม่ ใช่ละมั้ง โอเคนะครับ แล้วก็สีขาวมาแปะ ใจเย็นๆ มีขาวสี่กับขาวห้า ขาวสี่อยู่ ตรงนี้ เอื้อ อ่า หล่นไปในไหน หล่นไปในนี้ ขาวสี่ ขาวสี่มาก่อน ก็คือเอาด้านนี้มาอย่างนี้ อ๋อ ปึก อ่ะ เรียบร้อย แบบนี้ นี่คือขาวสี่นะครับ อืม ส่วนอันนี้เป็นขาวห้านะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับ อ่ะ เนี่ยขาวห้า ก็เป็นแบบนี้ นี่นะฮะ ต่อมา อันนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเป็นอันนู้น มันเอาสามบนหรือสามล่างก่อนวะ อ๋อ แสดงว่ามันไม่ได้แหกทีสองอันนะดิ อืม โอเคครับ เขาไม่ได้ให้เรากางเข้ากางออกเหมือนที่ผมคิดนะ แต่มันเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ โอเค งั้นลองทำอันบนก่อนก็คืออันนี้อันหุบ นี่คืออันหุบ เราก็นึกว่าแบบเออ เปิด บิดเข้าบิดออกได้ อย่างเอาอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย โอเคนะครับ อ่า อันหุบก็จะเป็นแบบนี้เลย มาถึงก็ประกบปึ้ง จบ ปั้ง แล้วก็เสียบปุ้งนะครับ แบบนี้ เนี่ย แล้วก็เสียบเลย เนี่ย นี่คือจบแล้ว หนึ่งคัน นะครับ แบบนี้ สติกเกอร์ค่อยว่าใส่บาแบกหามนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่แบบเปิดโหมด ตัดก่อน อืม จุบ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 อ่า เนี่ย อีกอันก็คือเป็นโหมดแบบนี้ เปิด เปิดอย่างนี้แล้วก็เป็น เอ่อ พลัง power อยู่ตรง กลาง ปึ้งนี้ครับ โอเค หมด นี่มันก็จะเป็นประกบแบบนี้นะ อืม อืม อารมณ์นี้นะครับ ก็ เอ่อ อันนี้เสียบตรงกลาง อันนี้ อย่างงี้ โอ้ เดี๋ยว เสียบตรงนี้ อืม แบบเนี้ย แบบนี้นะครับ โอ้ นึกว่ากลางเข้ากลางออกได้ นี่ก็คือเป็นสองแบบแบบนี้นะ มีทั้ง หุบแล้วก็กลางนะครับ โอเค ตอนนี้แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวมาติดสติกเกอร์ วันถัดไปดีไหมนะ เสียบแบตกัน อืม โอเค ก็มาเสียบปึกให้ โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ที่เราจะติดมันติดยากแค่ไหนนะ ดูดิ เวอร์ เช็คก่อนแป๊บหนึ่ง มีความยากอยู่ อืม อืม ติดให้สวยนี่มันยากนะ โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยติดสติกเกอร์วันอื่นดีกว่า วันนี้ง่วง นี่นะครับ ก็คร่าวๆ ของ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ISHUZARK ผมอ่านว่า ISHUZARK แล้วกัน ISHUZARK หรือ ISHUZARK ISHUZARK นะครับ ก็มีทั้งแบบหุบแล้วก็แบบ กลางปีกอย่างนี้ อ่า สมมติถอด ฟุบ อ่ะ แล้วก็ไอ้นี่เสียบเข้าไปนะครับ อืม รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนที่เปิดเทอร์โบนะ แล้วก็วิ่งฟึบ นี่เงี้ย ฟึบ มองไม่เห็น อารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอเสือไอเสือ นะครับ โอเค ใครรู้ชื่อเขียนมาให้ผมหน่อย สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อ วันถัดมาจะมาติดสติกเกอร์นะครับทุกคน ไปก่อน ไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่า สวัสดีครับ เจอกันตอนติดสติกเกอร์ โอเคนะครับ มาต่อกันก็คือหลังจากที่เราไม่ได้ติดสติกเกอร์ ตอนนี้เราติดสติกเกอร์แล้วนะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มันก็จะอยู่บ้างแล้วก็ไม่อยู่บ้างนะสติกเกอร์นะครับ แต่ก็พยายามกดๆให้มัน อ่าติดแหละ เพราะว่านานๆมันจะ นานๆมันจะติด ไม่ใช่ดิ มันติดยาก เออ นะฮะ นี่หน้าตาประมาณนี้ เมื่อติดสติกเกอร์นะครับ ผมไม่ได้ติดหน้า หน้าไฟนี้นะ เพราะว่าเอาเป็นใสๆมันสวยกว่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนโหมด ก็คือนี่ อันนี้ เห็นไหม เปลี่ยนโหมดก็คือถอดออก แบบนี้ แล้วก็ใส่ อืม ประมาณนี้ นี่ อย่างนี้ นะฮะ ก็คือตอนแรกอะผมนึกว่า มันเป็นเหมือนเมื่อก่อนเว้ย ที่ เปลี่ยนโหมดก็คือแบบดึงเข้าดึงออก กลางปีกอะไรได้ อ๋อ ไม่ใช่ ก็คือถอดเข้าถอดออกเองนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ก็น่าจะสมบูรณ์สำหรับ อี พี ของ เออ สรุปมันชื่ออะไรนะตัวนี้ ไอซ์ชาร์ก ไอซ์ชาร์ก หรือไอซ์อาร์คนี่แหละ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละติดสติกเกอร์เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็น่าจะลาไปก่อนนะจ๊ะ กับ ไอซ์ อาร์คหรือชาร์ก ไอซ์อาร์คแล้วกัน ไปนะฮะสำหรับ vakit ไซเบอร์ฟอร์มูล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว นี่บ๊ายบายบ๊ายบาย เราจะปล่อย ฟิวจบ